หลังจากเก็บผลผลิตข้าวโพดแล้ว สิ่งหนึ่งที่กำลังเป็นกระแสนิยมในตอนนี้ก็คือการเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนหลังจากที่เก็บข้าวโพดสัตว์เด้อครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศการพาชมสวนกับบ่าวเเขกเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่สวนพ่อบอยเด้อครับเด้อ มื้อนี้พามาเบิ่งเกษตรสวน หลังจากที่เก็บผลผลิตข้าวโพดแล้ว พี่น้องก็สิสังเกตเห็นตอซังข้าวโพดบ่ครับนี่ คือการที่เพิ่นเฮ็ดข้าวโพดแล้วนะครับนี่ เฮ็ดข้าวโพดสัตว์แล้วก็เก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เฮ็ดเกษตรอีกรอบหนึ่งเด้ครับพี่น้อง บ่ได้ปล่อยพื้นที่ว่างเปล่าเด้ ก็คือพื้นที่นี่เป็นพื้นที่ประมาณงานกว่าๆ โอ้ย ประมาณไร่กว่าๆนะครับพี่น้อง ประมาณไร่กว่าๆ สวนพ่อบอยนี่ตั้งอยู่บ้านน้อยนะครับเด้อ บ้านน้อย ตำบลสมสะอาด อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้อง การเฮ็ดเกษตรเนาะครับเนาะ คันเฮาบริหารจัดการได้ บริหารจัดการน้ำได้ คือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะง่ายเลยว่าในการเฮ็ดเกษตรเนาะครับเนาะ เพราะว่าปัญหาหลักๆของการเฮ็ดเกษตรก็คือการบริหารจัดการน้ำ ซึ่งสวนพ่อบอยนี่เพิ่นมีน้ำที่เพียบพร้อมในการเฮ็ดเกษตรนะครับ ซึ่งหลังจากปลูกข้าวโพดเรียบร้อยแล้ว เก็บผลผลิตเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็ได้มาปลูกบักแตงโมครับ นี่บักแตงโม แล้วก็ปลูกแตงกวา นี่เป็นแตงกวาเล็ก ปลูกมาแล้วเดือนหนึ่งครับ อีกจักหน่อยก็ได้ผลผลิตแล้ว เพราะว่าปกติแล้วบักแตงนี่เขาจะใช้เวลาอยู่ประมาณ 45 มื้อนะครับ ช่วงนี้ก็โลละ 40 บาทเลย ถัดมาจากนี้เด้อครับ เพิ่นก็ได้ปลูกถั่วดินนำ แล้วก็ปลูกข้าวโพดอีกส่วนหนึ่งนั่นนะครับ คือมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งส่วนที่เป็นว่า แตงหลายๆแตงนั่นแหละครับ แตงกวาแล้วก็แตงโม นี่เป็นการใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าเลยในการเฮ็ดเกษตร ถามว่าลงทุนหลายบ่ ก็ค่อนข้างจะหลายอยู่หั้นนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าคุ้มค่าในการเฮ็ดผลผลิตนะครับ ก็คือเป็นการเฮ็ดเกษตรสวนลงทุนประมาณ 5,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ลงทุน 5,000 บาท มีการคลุมผ้านำนะครับ นี่ คลุมผ้าป้องกันหญ้าได้นำ แล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้น เป็นระบบน้ำหยดนำครับ ดูแลง่ายเด้ ระบบน้ำหยด ปลูกก็ง่าย ดูแลก็ง่าย แล้วสิ่งหนึ่งที่โดนอกโดนใจบ่าวเเขกอีหลีก็คือการที่แบบว่า การใช้วัสดุที่บ่เปลืองนั่นนะครับ นี่คือการเฮ็ดค้างของเขาก็คือ ใส่เสือกแดง เสือกตำสานนะครับ แล้วก็ ใส่อันนี้นี่นะ ใส่กระสอบปุ๋ย ใส่ เส้นด้ายจากกระสอบปุ๋ยนะครับ นี่ ใยกระสอบปุ๋ยนะครับ เป็นกระสอบปุ๋ยยูเรียเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเอามาประยุกต์เอามาห้อยห้อยห้อยให้ต้น บักแตงขึ้นนั่นนะครับพี่น้อง ถือว่าเป็นการประยุกต์ใช้วัสดุที่มีในฮั้วในสวน หลังจากที่ปลูกข้าวโพดแล้วเฮาก็สิใส่ปุ๋ยแม่นบ่ล่ะเฮาใส่ปุ๋ยปุ๊บเฮาก็สิมีกระสอบปุ๋ยพอมีกระสอบปุ๋ยเฮาก็เอากระสอบปุ๋ยมาใส่บัดนี้ เป็นการใช้ ทรัพยากรที่ค่อนข้างจะคุ้มค่า แน่นอนว่าบางคนอาจสิถามว่า การเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนที่ลงทุนไป 5,000 บาทนี่สิได้ทุนบ่วะเพิ่นว่าแม่นบ่ล่ะครับ แต่ว่าสำหรับบ่าวเเขกนี่ได้ถามเจ้าของสวนเพิ่นแล้วนี่ ตอนนี้เจ้าของสวนเพิ่นกำลังเก็บผักอยู่นะครับ นี่ ได้ถามเจ้าของสวนเพิ่นแล้วเพิ่นบอกว่า แน่นอนครับในการเฮ็ดสวนพื้นที่ส่ำนี้แล้วลงทุน 5,000 บาท ประมาณ 5,000 บาทนะครับ ในการเฮ็ดสวน พื้นที่เป็นไร่เป็นไร่นี่ ไร่กว่าๆนี่ลงทุน 5,000 บาท แน่นอนว่าได้คืนทุนแล้วก็ได้กำไรแน่นอนนะครับ เพราะว่าเจ้าของสวนเพิ่นกล้าการันตีนะครับ ว่าได้ทุนแน่นอน แล้วอีกอย่างวัสดุที่เราสามารถเอานำกลับมาใช้ได้ใหม่ก็คือ นี่คือเพิ่นซื้อใหม่เบิดเด้อพี่น้อง แต่ว่าวัสดุสามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ก็คือผ้าปู นี่ผ้าปูนี่ครับ สามารถนำกลับมาประยุกต์ใช้ได้อีก แล้วก็ระบบน้ำหยดครับพี่น้อง ระบบน้ำหยด เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้อีก ซึ่งสามารถ นำกลับมาใช้ วนกลับได้อีก ประมาณ3เที่ยครับ ถ้าคิดเฉลี่ยออกแล้วก็สิถูก การลงทุนถ้านับเป็น3เที่ยนี่ก็สิถูก อยู่ประมาณนั้น 2,000 กว่าเพิ่นว่า คันสามารถเอามา ลงทุนในการปลูกอยู่3เที่ยนี่สิสามารถ คิดเป็นรายจ่ายได้ประมาณลงทุนไป เฉลี่ยแล้วถูกเที่ยละ 2,000 กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าประหยัดแต่ว่าคันเราปลูกเที่ยเดียวนี่กัน ถือว่าใช้ทรัพยากรนี่บ่ทันคุ้มค่าปานใดแต่ว่าเจ้าของสวนเพิ่นปลูกไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็เก็บจากนี้ก็แม่นเฮ็ดนาเดี๋ยวอีก เฮ็ดนาแล้วก็แม่นปลูกข้าวโพดปลูกข้าวโพดแล้วก็มาปลูกพืชสวนคือเก่าเป็นการใช้พื้นที่ที่ค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะครับ นี่ครับ แต่ว่าบางที่บางเจ้าบางหยังก็สิฮ้อนสิแดดเนาะครับเนาะ ก็เพิ่นก็ปล่อยพื้นที่ว่าง แต่ว่าตัวนี้เจ้าของสวนเพิ่นขยันนะครับ ก็เป็นการแบบว่าหารายได้เพิ่ม รวยจากข้าวโพดแล้วก็มารวยจากบักแตงต่อนะครับ รวยจากข้าวโพดแล้วก็ขายบักแตงต่อก็รวยซ้ำซ้อนอีกบัดนี้ ใช้เงินจากบักแตงเอาเงินจากข้าวโพดฝากธนาคารว่าซั่น <laughs> นี่เป็นการใช้ เป็นการเฮ็ดเกษตรแบบเริ่มต้น เป็นแนวทางอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดที่อยากมาเฮ็ดเกษตร อยากมาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน แต่ว่าทุนบ่หลาย มีเงินทุนอยู่แต่ว่าทุนบ่หลาย สิเริ่มต้นจั่งใด เริ่มจากเกษตรสวนก่อนครับ อย่าทันเพิ่งคิดถึงโคกหนองนาเด้อพี่น้องเด้อ ให้เฮาเริ่มต้นจากเกษตรสวนก่อน พอเฮาเฮ็ดเกษตรสวนแล้ว เริ่มมีทุนแล้ว สามารถพัฒนาต่อยอดได้แล้ว เฮาจั่งค่อยๆ พัฒนาไปเป็นโคกหนองนานะครับพี่น้อง เพราะว่าโคกหนองนานี่ค่อนข้างจะใช้ทุนหลายเลย ให้เฮาวัดใจวัดความสามารถเจ้าของก่อนว่า เอาส่ำเกษตรสวนนี่เฮาสามารถเฮ็ดได้บ่ ส่ำเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังนี่เฮาสามารถเฮ็ดได้บ่ ใจเฮาเอาอีหลีบ่ ก็คือเป็นการวัดใจเจ้าของก่อนว่าเฮามักในการเฮ็ดเกษตรอีหลีบ่ เฮาเฮ็ดแล้วมันสำเร็จ เฮาค่อยพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ พัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นแนวทางหนึ่งในการลองเฮ็ด ลองผิดลองถูก ในผู้ที่คิดว่าอยากกลับมาเฮ็ดเกษตรเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือเริ่มเฮ็ดจากพืชเล็กๆ น้อยๆ ก่อน อย่าทันฟ้าวไปเฮ็ดหลาย หรือว่าพี่น้องสิปลูกไว้กินก็เริ่มจากปลูกน้อยๆ ก่อนนะครับพี่น้อง เริ่มปลูกจากน้อยๆ ก่อน หรืออยากพัฒนาต่อยอดเป็นธุรกิจก็เริ่มปลูกหลายขึ้นหลายขึ้น เพราะที่นี่เฮาเฮ็ดสำเร็จแล้ว มีทุนมีหยังแล้ว เฮาจั่งพัฒนาขึ้นเป็นโคกหนองนาก็ได้ครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วถ้าเฮาบ่มีทุนเนาะในการเฮ็ดโคกหนองนา ส่วนมากแล้วมันสิล้มเหลวนะครับพี่น้อง แล้วก็ใช้ทุนค่อนข้างหลาย แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดสำเร็จได้ก็มีอยู่มีกิน แต่ว่าเกษตรสวนนี่เฮาเฮ็ดสำเร็จได้นี่มีอยู่มีกินทันหูทันตาเด้ บ่ได้รอหลายปีเด้ นี่เพิ่นปลูกมาละเดือนหนึ่งนี่ ได้ขายเด้อบัดนี้จักหน่อยนี่ บ่ได้รอว่าปีนั้นปีนี้เด้ ขายในปีนี้ ปลูกปีนี้ก็ขายปีนี้ ปลูกปีหน้าก็ขายปีหน้า แต่ว่าถ้าจะเทียบกับโคกหนองนาก็คือโคกหนองนาเขามีอยู่มีกินโดน แต่ว่าเขาก็สร้างยากนะครับพี่น้อง ก็ต้องใช้ทุนหลาย แต่ว่าเฮาใช้ทุนน้อย เฮาก็เริ่มต่อยอดจากของเล็กๆ น้อยๆ ก่อนนะครับ ก็คือการเฮ็ดเกษตรสวนนั่นเอง นี่ครับ งามบ่บักแตงเพิ่น เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งอีกบ่กี่มื้อก็ได้ขายเด้เพราะว่าบักแตงนี่เขาใช้เวลาปลูกบ่โดนใน45มื้อก็ได้ขายนี่คือแตงกวาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ช่วงนี้อากาศร้อนหลายครับแตงก็ค่อนข้างจะมีราคา แตงกวาโลละ40 บาทตัวนี้ขายส่งตลาดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าบ่ให้บ่พันถามว่าฉีดยาบ่หรือบ่ฉีดเด้ เพราะว่าการเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเป็นธรรมดาต้องฉีดยาเพราะว่า บางที่เขาก็งอก็กวดบางที่แมงก็เจาะ เฮาก็ต้อง ดูแลเรื่องยาฉีดยาหยังนำเนี่ยนะครับ เป็นธรรมดาการเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเนาะ บางที่ผู้มีความรู้ด้านเกษตรอินทรีย์ ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าการที่เฮาปลูกจำนวนหลายจังซี่เฮาสิปลูกอินทรีย์นี่เป็นการที่เฮ็ดยากแฮงเด้ แต่ว่าถ้าเฮา ปลูกแบบ ธรรมชาติปลูกแบบใส่ยาฉีดใส่หยังนี่ก็ บ่ได้ใช้ทุนหลายครับ แต่ว่าคันปลูกแบบอินทรีย์ก็บ่ได้ใช้ทุนหลายคือกันแหละครับแต่ว่า ก็ อาจสิใช้ความพยายามที่สูงขึ้นนะครับถ้าเราจะปลูกอินทรีย์แต่ว่าถ้าเราปลูกแบบ ใส่เคมีก็ ค่อนข้างจะง่ายสะดวกสบายนะครับก็แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ อย่างว่านี่เสียงดนตรีดังวื้อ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 อยู่ลมพัดอันนี้ครับ คือจังสนุวาวนี่ โอ้ ตาอ่อนซ้อนหัวอ่อนซ้อนสวนน้ำเพิ่นนี่ครับ นี่ พาพี่น้องมาเบิ่งจักแถวแล้วเนาะ หลายแถวเลยเด้ พื้นที่หนึ่งงานงานกว่าๆผลล่ะครับพี่น้อง พื้นที่งานกว่าๆพาพี่น้องเบิ่งเห็นบ่ นี่ ในการเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนระบบน้ำที่เป็นระบบน้ำแนวนี้นะครับพี่น้องนี่เป็นระบบน้ำแบบ ระบบน้ำหยด ดูแลง่าย ดูแลง่ายดูแลง่ายตัวนี้เจ้าของสวนเพิ่นเด้อครับเด้อ กำลัง เก็บผักอีหยังบุนี่ <laughs> โอ้เก็บผักบัวละพาเพิ่นว่า โอ้เอาหุ่นผักบัวละพาเพิ่นกำลังเพาะพันธุ์พืชไปต่ออีกกันนะครับพี่น้อง จังซี่ล่ะครับการอยู่แบบ น้ำบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะการคิดว่าสิเฮ็ดเกษตรอีหยังจังซี่เฮาก็ต้องขยันเด้ถ้าเฮาบ่ขยันนี่เฮาก็อยู่บ่ได้คือเก่าเด้ เพราะว่าการเฮ็ดเกษตรนี่มันเหมาะกับคนที่ขยันเด้ถ้าเฮาบ่ขยันนี่ ปลูกไปขี้คร้านรดน้ำเนี่ยหรือว่า คร้านเบิ่งคร้านใส่ปุ๋ยปล่อยถิ่มหญ้าขึ้นเนี่ยนี่ ขาดทุนเด้ครับ นี่เจ้าของเพิ่น เฮียนก็อยู่ใกล้ๆนะครับก็เพิ่นก็เที่ยวมาดูแลปลูกก็ปลูกไว้ใกล้ที่พักเด้ นี่ เห็นบ่นี่ตัวนี้เฮียนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกหัวปลูกสวนก็ปลูกไว้ใกล้ที่พักเนี่ยย่านเขาลักน้ำเนี่ยกับพ้องนั่นนั่นนะครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่บักแตงโมครับ บักแตงโมนี่บ่ต้องเว้าถึงครับ ราคาแพงอีหลี แพงตลอดกาลบักแตงโมนี่ เพราะว่าบ่ค่อยมีคนปลูกทั้งแถวๆบ้านบ่าวแขกเด้อพี่น้องเด้อ บ่ค่อยมีคนปลูกเด้ หน่วยละ 10 บาท 20 บาท 30 บาท แล้วแต่หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ บ่ได้ชั่งโลตัวนี้ครับ นับเป็นหน่วยเลย หน่วยละ หน่วยละเลยนี่ ถือว่าเพิ่นวางแผนไว้หลายอย่าง การปลูกหลายๆอย่างนี่ดีจังหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ที่บ่าวแขกบอกไว้ว่า แม่นเฮาสิเฮ็ดพืชสวนพืชหยังก็ตาม เฮาปลูกหลายๆอย่างแน่นอนเฮาหลีกเลี่ยงความเสี่ยงด้านราคาเด้อครับเด้อ เฮาบ่สามารถฮู้ได้ดอกว่าหมากไม้อิหยัง พืชพันธุ์ธัญญาหารแนวใดเขาสิขึ้นราคา ก็คือบ่าวแขกว่าอยู่ดีๆบักถั่วขึ้นมาโลละ 80 บาทเลย จากโลละ 20 บาท จะขึ้นมาแนวใด สำหรับผู้ใดที่ปลูกบักถั่วได้ตอนนี้ โอ้ แพงหลาย บางหม่องโลละ 200 พุ้นได้ แล้วแต่พื้นที่ แต่พื้นที่นี่โลละ 80 บาท ถัดจากหั้นมาเพิ่นก็ปลูกข้าวโพดและปลูกบักถั่วดินนี่ ก็แล้วแต่ว่าในช่วงนั้นช่วงนั้น ในตลาดเขามีอิหยังหลายนะครับ ถ้าเกิดว่า สมมติว่าในตลาดมีบักแตงหลาย บักแตงก็ลง ในตลาดมีแตงโมหลาย แตงโมก็ลง ในตลาดมีถั่วดินหลาย ถั่วดินก็ลง เพราะฉะนั้น พอเพิ่นปลูกหลายๆแนวนี่ สมมติว่าบักแตงลงราคาปุ๊บ อ้าว แตงโมขึ้น นี่ หากินนำบักแตงโมก็ได้ แม่นบ่ล่ะ สมมติว่าแตงโมลงราคา แต่ว่าแตงกวาขึ้น อ้าว หากินกับบักแตงกวาก็ได้ เป็นการกระจายความเสี่ยงนะครับ ถือว่ากระจายความเสี่ยงในการเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน คือศาสตร์พระราชาเพิ่นว่า ปลูกหลายๆอย่างเพื่อกระจายความเสี่ยง ส่ำซื้อเลขล่ะครับ ซื้อตัวเดียวการันตีบ่ได้เด้อว่ามันสิถืกแม่นบ่ล่ะ เฮาซื้อหลายๆตัวมันก็กระจายความเสี่ยงคือกัน เว้าไปซั่นล่ะครับพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับ เป็นการเฮ็ดเกษตรแบบเกษตรสวน กะเหมาะสำหรับการที่เฮาสิเอาไปเริ่มต้นเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนเฮาสิมาเฮ็ดโคกหนองนา กะสำหรับบ่าวแขกนะแนะนำว่าให้เริ่มเฮ็ดจากสวนก่อนนะครับ ว่าเฮามักเกษตรบ่ ลองเฮ็ดสวนหน่อยๆเบิ่งก่อน เอาเริ่มต้นง่ายๆก็ได้ เอาเฮ็ดพืชสวนครัวเฮาดูแลได้บ่ พืชผักสวนครัวเฮ็ดในฮั้วในสวน ผักสวนครัวรั้วกินได้นะ เฮาดูแลได้บ่ พอเฮาเริ่มต้นจากปลูกส่ำนั้น เฮาดูแลได้ เฮาจั่งพัฒนาต่อยอดไปเรื่อย พัฒนาต่อยอดไปเรื่อย เพราะว่าถ้าเฮาเริ่มไปเฮ็ดใหญ่เลย แน่นอนเฮาสิดูแลบ่ไหว เฮาต้องฮู้ตัวเจ้าของก่อนเด้ว่า เฮามีกำลังเฮ็ดได้ส่ำใด มีความสามารถเฮ็ดได้ส่ำใด เฮามักเกษตรจริงบ่ บางคนก็เห่อนำอันกระแสนะครับว่า โอ้ย เขาเฮ็ดเขาได้เขาหยังจั่งซี้เนาะ เฮาต้องลงมือเฮ็ดซะก่อน เฮาอย่าทันฟ้าวคิดจินตนาการไปก่อนนะครับ ลองเฮ็ดไปก่อนว่าเฮามีใจมักจริงๆบ่ เฮาเฮ็ดแล้วเฮาทนเมื่อยได้บ่ แน่นอนการเฮ็ดเกษตรเมื่อยแน่นอนครับ บ่แม่นนั่งในห้องแอร์ <laughs> แน่นอน บ่าวเเขกนี่การันตีแน่นอนว่าการเฮ็ดเกษตรนี่มันเมื่อยครับ บอกได้เลยว่ามันเมื่อย แต่ว่าถามว่าเขามีความสุขจั่งใดในการเฮ็ดเกษตร เฮามักอิหยัง เฮาเฮ็ดอิหยังที่เฮามักน่ะ มันมีความสุขอยู่แล้วครับ แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดในสิ่งที่เฮาบ่มัก เฮาก็บ่มีความสุข แต่ว่าการเฮ็ดเกษตร เฮาก็เลยต้องมีใจมักนะครับพี่น้อง การที่เฮ็ดเกษตรเฮาก็เลยต้องมีใจมัก มีใจมัก สิเริ่มต้นจั่งใดก็เริ่มต้นเฮ็ดน้อยๆซะก่อนครับ เริ่มต้นเฮ็ดแล้ว โอ้ มันประสบความสำเร็จอยู่ตั่วส่ำนี้ เฮาก็จั่งขยายออก ขยายไปเรื่อยๆ ขยายไปเรื่อยๆ เอาไปเอามาก็กลายเป็นสวนใหญ่เด้ จากที่เฮาจะเฮ็ดสวนน้อยๆ พอเฮาเฮ็ดขยายไปเรื่อย ขยายไปเรื่อย เฮ็ดส่ำงานหนึ่งไป งานหนึ่งประสบความสำเร็จแล้วขยายออกไปอีกสองงาน ประสบความสำเร็จไปแล้วก็สามงาน สี่งาน บาดทั้งนี้ทั้งนั้น จากเฮาปลูกพืชล้มลุกแล้ว เฮามีทุนมีหยัง เฮาก็พัฒนาต่อยอดปลูกพืชต้นใหญ่บัดนี้ ต้นใหญ่มีหยังก็พืชกินหน่วยกินหยังแหละครับ สำหรับผู้มีพื้นที่หลายก็ปลูกพืชใช้ไม้ใช้หยังแหน่ บาดนี้จั่งเริ่มจกสาจกหยังก็ว่ากันไปนะครับพี่น้อง คือเป็นการเริ่มต้นจากน้อยๆซะก่อน ปุ๊บปั๊บเฮาไปลงทุนจกสาจกคลองจกโคกหนองนาอิหยังซี้ ตายเด้ครับ สำหรับผู้บ่มีทุน ลำบากเด้ บ่แม่นของง่ายเด้ นั่นแหละครับพี่น้อง คือเทคนิคแนวทางในการเริ่มต้นการเฮ็ดเกษตรนะครับ เริ่มจากของที่เฮามักก่อน แล้วก็เริ่มจากพืชที่ดูแลง่ายก่อน ก็คือพืชสวน พืชสวนนี่ เริ่มจากบักถั่วบักแตงบักหยังก็ได้เล็กๆน้อยๆ เริ่มพัฒนาต่อยอด หรือเฮาสิเริ่มต้นจากการปลูกผสมผสาน เล็กๆน้อยๆไปก่อน พอเห็นผลผลิตแล้วเฮาก็จั่งพัฒนาไปต่อนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมเพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้ามีเทคนิคแนวทางดีๆสิพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมอีกเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเเขกนี่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ